คืนนี้เชียงใหม่เตรียมน้ำท่วมรอบสองจะหนักขนาดไหน จากเมื่อวานนี้ที่อาจารย์เตือนไว้ว่าเชียงใหม่ให้เฝ้าระวังวันนี้น้ำอาจจะหลากมาท่วมได้เพราะว่าฝนตกหนัก ปรากฏว่าตอนเช้ายกธงแดงเลยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่ยกธงเหลืองไปแล้วนะ เพราะว่าน้ำเริ่มลดลง ตอนนี้ขึ้นใหม่ และล่าสุดตอนนี้เราอัดเทปในช่วงเย็นๆของวันที่3เนี่ย ก็มาอยู่ที่ประมาณ4เมตรกว่าๆแล้ว แนวโน้มการท่วมคืนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่จะเป็นยังไงคะอาจารย์
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีฝนอยู่ที่ 70 กว่ามิลลิเมตรนะครับหากเราไปดูฝนด้านในนะครับเราจะพบว่าฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับผมอยู่ที่ชั่วโมงละประมาณ 20 เกือบเกือบ 30 มิลลิเมตรนะครับผมตรงนี้ก็ทำให้เชียงใหม่อ่วมแล้วนะครับผมซึ่งหากเรา
ใช่ค่ะ เมื่อคืนนี้เห็นน้ำหลากด้วยนะคะอาจารย์
มาดู
ชาวบ้าน
ใช่ครับผม
ถ่ายภาพมาเยอะมากเลยว่าน้ำหลากจากม่อนแจ่มลงมาที่แม่ริมท่วมหนักมากเลยค่ะ เป็นน้ำป่าไหลหลากล่ะค่ะอาจารย์
ครับผมซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับ 4.37 แล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นด้วยนะครับหากเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับในช่วงของ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองเชียงใหม่เพิ่งอ่วมไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือ 4.92 นะครับผมที่น้ำท่วมแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม
อืม อื ม
ก็ประกาศระวังไปแล้วแต่คราวนี้นะครับ เชียงใหม่เนี่ยเขายังต้องกังวลอีกเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะครับว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยผมแอบดูแล้วว่ามีความเสี่ยงนะว่าฝนจะตกบริเวณตรงไหนเนี่ย
เป็นไงคะ
คุณดารินดูนะครับเดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปดูชัดๆแล้วกัน
อ่า คือ ฝนยังไม่หยุดนะคะอาจารย์
เดี๋ยวคืนนี้จะเริ่มมีฝนตกบริเวณเชียงใหม่
โอ้แดง
ลำพูนด้วยนะโอ้โห
แดงเลยอ่ะหนักเลยอ่ะ
อ่า
โอ้
ซึ่งยังมีอีกและรอกหนึ่งนะครับของความเสี่ยงฝนที่จะเกิดขึ้น หากเราดูฝนสะสมอีกในช่วงที่จะถึงนี้นะครับผมบริเวณของเชียงใหม่ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับผมแต่ว่าคราวนี้ฝนจะขยับลงมาข้างล่างด้วยนะครับผมโซนท้ายน้ำลี้ลำพูนต้องระวัง
อืม
นะครับผมปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับโซนลี้ลำพูนเนี่ย90กว่าเลยนะพี่ดาริน
โอ้ลำพูนก็อาจจะท่วมหนักด้วยตัวเมืองเองล่ะคะก็จะโดนหนักด้วยเหมือนกันหรือเปล่าคะอาจารย์
อ่า ใช่ ที่ไหนนะครับ
ตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ
เพราะเมืองเชียงใหม่ยังพรุ่งนี้ยังมีฝนอย่างเชียงดาวอยู่นะครับผมที่จะต้องลงมานะครับผมก็ประมาณการก็ใกล้เคียงกับวันนี้เลยนะที่เราพูดคุยกันเมื่อวานก็ประมาณ70
ลงมาเพิ่มอีก
หมื่น
อืม
วันพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังเหลือ70กว่ามี60กว่า
อาจารย์ว่าครั้งนี้อาจจะหนักกว่า ครั้งก่อนไหมคะ
ผมมองว่าต้องระวังอย่างใกล้ชิดครับ ยังไงก็ลองบวกเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะครับผมว่าถ้าหากเพิ่มขึ้นอีก
มีความเสี่ยงนะ อืม
20 เซน พื้นที่จะเป็นอย่างไร อันนี้คือต้องให้ทุกคนเตรียมความพร้อม
จากครั้งที่แล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วที่ท่วม
ก็ตอนนี้ระดับน้ำยัง
ท่วม ขนาดไหนอาจจะบวกขึ้นไปอีกหน่อย เป็นได้
ใช่ อาจจะเป็นได้นะครับผม เพราะว่าบอกได้เลยว่าปีนี้น้ำให้มากนะครับ เราอาจจะมี new high ใหม่นะครับ ก็คือสถิติสูงสุดใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ
โอ้
เพราะเชียงรายเราเคยเจอสถิติสูงสุดที่เกิดขึ้นใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นที่เชียงใหม่ก็ต้องเฝ้าระวังด้วยครับ
โอ้โหอาจารย์นิวไฮแบบนี้ไม่ค่อยน่า อภิรมย์เท่าไหร่นะคะอาจารย์คะ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องยอมรับนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลกับรูปแบบของฝนที่ตกในพื้นที่ต่างๆ แล้วแหละ ทรัพย์สินมีค่าของที่เคลื่อนที่ได้นะครับ ขยับขึ้นที่สูง หลังจากนั้นทุกท่านจะสามารถนำตัวเองไปอยู่ยังพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็ทรัพย์สินก็ไม่ต้องเป็นห่วงด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ